สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับ กับผมเด็กบ้านนอกคือเก่าเหมือนเดิมครับ นะครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูช่องทาง Facebook โปรไฟล์ของผมนะครับ ว่ามีการเข้าถึงเท่าไหร่ ยอดผู้ติดตามเท่าไหร่นะครับ การรับชมคลิปวิดีโอของผมมากน้อยเพียงใดนะครับ แล้วคนที่ดูคลิปไม่ดูคลิป แล้วใครดูคลิปของผมบ้างนะครับ ตามจริงแล้วในช่องใน Facebook โปรไฟล์ ในระบบ Facebook มันสามารถตรวจสอบคนที่เข้าถึง คนที่ดูคลิปของเราได้นะครับ คร่าวๆ ก็ไม่ถึงว่าทั้งหมดหรอก มันมีวิธีเบิ่งของมันอยู่ครับ นะครับ อันดับแรกๆ อันดับต้นๆ นะครับ ก็เข้าไปหน้า Facebook ตัวเองนะครับ นี่ครับ หน้าตรงดูแดชบอร์ดครับ เข้าไปตรงดูแดชบอร์ด กดเข้าไปแล้วบ่พี่น้องนะครับ ถ้าใครอยากทำ อยากเช็คดู อยากตรวจสอบดู ทำตามผมได้เลยนะครับ ผมขอหันกล้องเข้ามาในด้านนี้ เมื่อกี้เนี่ยมันกลับทาง กล้องมันก็เป็นกล้องหน้าครับ มันจะอ่านกลับด้านนะครับ เข้ามาใน เดี๋ยวย้อนกลับออกไปก่อนนะ กลับออกไป ของผมใช้โทรศัพท์ Android ธรรมดานะครับ แล้วก็เข้าไปดูตรงดูแดชบอร์ดครับ เข้าไปดูตรงแดชบอร์ด แล้วก็ตัวประสิทธิภาพทั้งหมดครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปถือก่อนนี้นะครับ กดเข้าไป ประสิทธิภาพทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด ณ ตอนนี้มันก็จะขึ้นคร่าวๆ อยู่ประมาณนี้ครับ มันจะขึ้นคร่าวๆ อยู่ประมาณนี้ เนื้อหาอิหยังต่างๆ จะขึ้นอยู่ ณ ประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยการเข้าถึง การมีส่วนร่วมนะครับ 2.8 หมื่นนะครับ อันนี้ผมพาชมคร่าวๆ นะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาว่าที่อวดโอ้ช่องตัวเองเด้อ อันนี้ผมพาดูนะครับ พาดูพาชมนะครับ แล้วกดเข้าไปทั้งหมดครับ กดเข้าไปทั้งหมด มันจะขึ้นมาหน้านี้บัดนี้เนี่ย มันจะขึ้นมาหน้านี้นะพ่อแม่พี่น้องนะครับ การเข้าถึงทั้งหมดนะครับ 274,830 นะครับ จะขึ้นประมาณนี้นะครับ การเข้าถึงช่องของผมทั้งหมด แล้วก็กดไปตรงการมีส่วนร่วม อินเทอร์เน็ตฝนตกฟ้าครึ้ม อาจจะช้าแหน่จักหน่อยนิดนึงครับ โหลดมาครับ การมีส่วนร่วมก็อยู่นี่ ของช่องผมมันช่องเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ช่องผู้ติดตามไม่เยอะนะครับ เป็นช่องเล็กๆ มันก็อยู่ประมาณนี้ แล้วก็จำนวนผู้ติดตามล่าสุดนะครับ จาก 28 วันก่อนหน้านี้ 28 วันที่ผ่านมานะครับ จำนวนผู้ติดตามสุทธินะครับ 1,187 ผู้ติดตามใหม่ 1,326 คนที่เลิกกดติดตามผมอยู่ 139 คนครับ มาตรฐานบ่ อันนี้คือเพิ่น มือไปโดน หรือมีเจตนาว่าไม่อยากติดตามช่องผมแล้ว หรือบ่ถูกใจคลิป หรือบ่มักชมในช่องของผมแล้ว เพิ่นก็สิเลิกติดตามครับ เลิกติดตามไป เวลาผมโพสต์ เวลาผมแชร์ เผยแพร่เนื้อหาลงทางโซเชียลของช่องเฟซบุ๊ก มันกะสิบ่ไปเด้งแจ้งเตือนเพิ่นนะครับ บางคนเป็นเพื่อนอยู่ก็บ่เด้งคือกันครับ คนที่ไม่มีคอมเมนต์ ไม่เคยกดไลค์กดแชร์ เห็นช่องผมหรือคลิปวิดีโอผมแล้วเพิ่นปัดผ่าน มันก็ไม่เด้งไม่เตือนคือกันครับ แล้วก็ต่อไปครับ การรับชมวิดีโอ 3 วินาที อยู่ 230,000 วินาที คนก็ค่อนข้างถือว่าดูเยอะอยู่ครับ ชมเยอะอยู่ แต่การรับชม 1 นาทีก็ถือว่าน้อยต่ำนะครับ ส่วนมากคนนะครับ คนส่วนมากสิชอบชมคลิปวิดีโอ หรือรับชมคลิปวิดีโอ เพิ่นสิมักชมแบบสั้นๆ มีเนื้อหาสาระนะครับ แบบเบิ่งแล้วบ่เบื่อ คลิปวิดีโอแบบกะทัดรัดนะครับ ตัดต่อกระชับกะทัดรัด ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ สนุกสนานเสียเส้นนะครับ ดูแล้วผ่อนคลายนะครับ สร้างเสียงหัวเราะนะครับ สร้างรอยยิ้ม เพิ่นสิมักเบิ่งประมาณนั้น ถ้าคุณบ่ช่องใหญ่ บ่โด่งบ่ดังอีหลี ทำคลิปวิดีโอลงไปนะครับ 1 นาที 2 นาที 3 นาที โอกาสที่คนจะดูน้อยนะครับ น้อย น้อยจริงๆ อันนี้คือความเป็นจริงเด้อ อันนี้ผมบ่ได้เว้าแบบสตอเด้ บ่แม่นพูดแบบแอ๊บแบบสตอเด้ แบบพูดคุยกันแบบตรงๆ เลย คือ 1 นาที 2 นาที 3 นาที ถ้าคุณไม่ใช่ช่องใหญ่จริงๆ นะครับ หรือคอนเทนต์เนื้อหาสาระมันบ่น่าดู หรือมันบ่เร้าใจจริงๆ เพิ่นเบิ่งบ่จบดอก แต่ขนาดผมยังเบิ่งของคนช่องอื่นบ่จบเลยครับ แต่ส่วนมากจะดูคลิปประมาณ 15 วิ 30 วิ แบบเคลิ้มๆ แบบตลกๆ ก็อยู่ประมาณ 30-40 วิ ก็ประมาณนี้นะครับ ดีไม่ดีคลิปเรียวยังดูไม่จบเลย 1 นาทีครึ่งนะครับ 90 วินาที ยังเบิ่งบ่จบเลยนะครับ นับภาษาหยัง 1 นาที 2 นาที 3 นาที 4 5 6 7 8 9 10 นาทีนะครับ น้อยที่เพิ่นสิเบิ่ง กะประมาณนี้ เอา อันนี้มันดับตอนไหน คาตะโมคาตะเว้าอะไรกันนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนื้อหาสาระหยังก็ประมาณนี้นะครับ สื่อหยังต่างๆ จำนวนผู้เข้าชมต่างๆ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อกระจายข่าวสารส่งต่อออกไปนะครับ วิธีเข้าดู ดูแดชบอร์ดครับ ดูแดชบอร์ด ดูการเข้าถึงของช่องเรานะครับ อันนี้คือหน้าช่องผมเองเด้นะครับ อันนี้คือเฟซผมเองนะครับ คือเฟซบุ๊กผมเอง เข้าหน้าช่องตัวเองนะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็นี่นะครับ มีโปรไฟล์นะครับ มีอหยังต่างๆ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณในการรับชมคลิปครับนะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ทั้งคนกดไลค์กดแชร์ คนรับชมคลิปอหยังต่างๆ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เป็นกำลังใจให้ช่องผมเด็กบ้านนอก Channel เด็กบ้านนอกแฟนเพจ ขอบคุณมากๆ ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม